สวัสดีครับ เช้าวันอังคารที่ สี่ มีนาคม เช้าวันนี้ก่อนไปทำงาน พบกันกับสวนเกษตรหลังบ้าน พี่บอยน้องเฉาก๊วยครับ วันนี้พี่บอยก็อยู่ในแปลงผักสวนครัวหลังบ้านนะครับ เช้าวันนี้ก็ไปทำงาน เราก็มีลูกค้านะครับ เป็นเพื่อนๆใน Facebook ครับ ก็สั่งคะน้าครับ วันนี้พี่บอยจะมาตัดคะน้าครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้คะน้าเราค่อนข้างที่จะใกล้หมดรุ่นแล้วนะครับทุกคนนะครับ ก็พอได้ค่าขนมน้องเฉาก๊วยนะครับ แต่ไม่ใช่ขนมน้านะครับ <laughs> นะครับ วันนี้เราจะมาตัดคะน้ากันครับทุกคน แต่ว่าพี่บอยเนี่ยปลูกคะน้าไม่ใช่ปลูกคะน้าอย่างเดียวในแปลงหนึ่งนะครับ ในแปลงหนึ่งเราจะปลูกผักได้มากกว่าสองชนิดครับทุกคน อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับ ตอนนี้พี่บอยอยู่บนแปลงผักนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นคะน้าครับทุกคนนะแต่เรามาตัดคะน้าเพราะว่าเมื่อคืนนี้ลูกค้าไลน์มานะครับไลน์มาบอกว่าอยากได้คะน้าสักสองกรัม พี่บอยก็บอกว่าคะน้าตอนนี้มันเหลือต้นประมาณเนี้ยทุกคนดูดิ เป็นไงนะครับ ถามว่าอันเนี้ยมันเป็นผักปลอดสารพิษครับ เราให้ลูกค้าทานได้อย่างมั่นใจเลยครับว่าไม่มีสารตกค้างอย่างแน่นอน เพราะว่าหอมคะน้านะครับ อันนี้เป็นผักที่เรียกได้ว่ามีความสุภาพเรียบร้อย เพราะว่าคะน้า <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือคะน้าที่เราปลูกแล้วก็เออเราไม่ได้ใช้สารเคมีก็ไม่ได้ใช้ตัวเร่งอะไรมากมายดูดินะครับ เหมือนเหมือนอะไรเหมือน mini heart ไหม mini heart <laughs> นะครับ อันเนี้ยพี่บอบอกว่าพี่บอก็จะปลูกผักมากกว่าสองชนิด เรามีคะน้าแล้วนะครับ นอกจากเรามีคะน้าครับทุกคน เราก็ยังมี ไอ้หนุ่มเมืองจีนครับ กวางตุ้งฮ่องเต้ <laughs> นะครับ อันนี้ก็ import เลยนะ นอกจากเรามีคะน้าครับทุกคน เห็นไหม นี่นะ เรามีคะน้าแล้วมีกวางตุ้งฮ่องเต้ครับทุกคน เราไม่ได้ทำทำผักอย่างเดียวแน่นอน เพราะว่าในหนึ่งพื้นที่เนี่ย เราพยายามใช้ให้มันคุ้มค่าครับทุกคน เราพยายามที่จะปลูกอะไรที่แบบว่าลดระดับกันได้ใช่ไหมสำหรับวันนี้เอ่อนอกจากมีคะน้ามีกวางตุ้งฮ่องเต้แล้วยังมีบวบงูนะครับ บวบงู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  <laughs> นะครับ เช้าวันนี้เราก็เอ่อพยายามทำตัวเองเนี่ยเวลาเข้ามาในสวนผักสวนครัวนะครับ เราก็ต้องมีแบบว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขครับ สนุกกับงานที่เราทำนะครับ ไม่ว่าการทำงานของเราในแต่ละวันเราจะเจอสภาพปัญหาอะไรยังไงก็แล้วแต่อยู่ที่สภาพหน้างานใช่ไหมพอเรากลับเข้าบ้านมาแล้ว หรือเช้าก็ไปทำงานเนี่ยเรามาเติมพลังครับ มาฮิวใจของเรานะครับ ในการเข้ามาในผักแปลงผักสวนครัวเรานี่แหละนะครับ เป็นการชาร์จพลังให้ตัวเองนะครับ เช้านี้พอได้คะน้ากวางตุ้งฮ่องเต้ พอได้ค่าขนมน้องเฉาก๊วยละ <laughs> นะครับทุกคนเราอย่าทิ้งเวลาให้มันเปล่าประโยชน์ครับเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ย เวลาหมุนไปข้างหน้าเสมอนะครับ สิ่งใดที่เรา คิดไว้ตั้งใจไว้ หวังไว้ว่าจะทำ มันเป็นได้แค่ความหวังและความฝันครับทุกคน ถ้าคุณยังไม่เริ่มลงมือทำ มาปลูกผักสวนครัวหลังบ้าน มาเติมพลัง สร้างพื้นที่สีเขียวแหล่งอาหารในครอบครัวของเรากันครับ เช้าวันนี้พี่บอยก็แวะมาพูดคุยเพียงเท่านี้ครับเพื่อที่จะมาเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆ เช้าวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำงาน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ